สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม 2566 ครับทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทบทวนนะครับ เงินต่างๆนะครับที่จะมีการเข้ามาในเดือนหน้าเดือนมิถุนายนกันนะครับ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นวันจ่ายเงินนะครับ เข้าบัตรประชาชนสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์กันมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะครับ ก็ได้รับ 300 บาทเข้าบัตรประชาชนตามปกตินะครับ จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มที่เพิ่งจะผ่านสิทธิ์ใหม่นะก็คือกลุ่มอาชีพเกษตรกรนะครับ มีการประกาศผลในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม และถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ไปยืนยันตัวตนนะครับ ภายในวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ท่านจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่เดือนนี้ได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ท่านสามารถนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อของนะครับ มีการทบเงินย้อนหลังให้นะครับ ย้อนไปตั้งแต่เดือนเมษายนด้วย ฉะนั้นแล้วจะมีเข้ามา 600 บาทต้องใช้ภายในเดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาคม แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ หลังวันที่ 14 พฤษภาคม ก็คือตั้งแต่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับ ท่านจะได้เริ่มใช้สิทธิ์พร้อมกับผู้ที่ใช้สิทธิ์ตามปกติในวันที่ 1 มิถุนายนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านเป็นกลุ่มที่เพิ่งจะผ่านใหม่นะครับ ท่านจะได้รับเงินทบย้อนหลัง ย้อนไปตั้งแต่เดือนเมษายน 300 พฤษภาคมอีก 300 แล้วก็มิถุนายนอีก 300 ก็จะเป็น 900 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านใดเป็นกลุ่มผู้ใช้สิทธิ์ตามปกตินะครับ เดือนละ 300 อยู่แล้ว วันที่ 1 มิถุนายนก็เข้ามา 300 ตามปกตินะครับ โดยวงเงินนี้ก็ต้องใช้ภายในเดือนเท่านั้น ไม่มีการยกยอดไปในเดือนถัดไปนะครับ อีกวงเงินหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาในวันที่ 1 มิถุนายนเช่นเดียวกันก็คือค่าแก๊สนะครับ แต่นี้จะสำหรับคนที่ 2 เดือนที่ผ่านมายังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยนะครับ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ในเดือนมิถุนายน 80 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าย้อนกลับไป 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ท่านมีการใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ ก็จะยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ เพราะวงเงินค่าแก๊สนี้นะครับ 3 เดือนจะใช้ได้ 1 ครั้งนั่นเองนะครับ อีกวงเงินหนึ่งครับที่เข้ามาในวันที่ 1 มิถุนายนเช่นเดียวกัน ก็คือเงินค่าเดินทาง 750 บาท ทุกประเภทการเดินทางครับ ไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์ต่างจังหวัด รถไฟต่างจังหวัด รถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑลสามารถใช้สิทธิ์ได้หมดทุกคนนะครับ โดย 750 บาทนี้ใช้ภายในเดือนเท่านั้นนะครับ ถัดไปนะครับวันที่ 9 มิถุนายนนะครับก็จะเป็นวันจ่ายเงินเบี้ยกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการแล้วก็เงินเด็กแรกเกิดนะครับ โดยยังเป็นอัตราเดิมอยู่นะครับ ก็คือผู้สูงอายุรับตั้งแต่ 600 ถึง 1,000 บาทนะครับ ผู้พิการรับ 800 บาท แล้วก็เด็กแรกเกิดนะครับรับ 600 บาทนะครับ หลายท่านก็สอบถามมาว่าแล้วอัตราใหม่นะครับที่ทางพรรคการเมืองได้มีการหาเสียงไว้นะครับ จะสามารถดำเนินการได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่านับตามกำหนดการนับจากตอนนี้ไปนะครับ กว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ มีการเปิดประชุมสภา มีการเสนอเพื่อแก้ไขร่างกฎหมายนั้นนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็คือปีหน้านะครับ กว่าที่จะมีการเพิ่มอัตราเบี้ยต่างๆ ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เบี้ยผู้สูงอายุนะครับก็จะมีการเพิ่มให้เป็น 3,000 บาท เบี้ยความพิการเพิ่มเป็น 3,000 บาท เงินเด็กแรกเกิดนะครับแรกเกิดมารับทันที 3,000 บาท แล้วก็รับรายเดือนอีก 1,200 บาท อัตราเหล่านี้ครับต้องมีการแก้กฎหมายนะครับต้องมีการเสนอเข้าสภา ซึ่งกว่าจะมีผลได้ก็คือปีหน้านั่นเองนะครับถัดไปครับคือวันที่ 12 มิถุนายนครับสำหรับท่านใดนะครับที่ยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับสำหรับการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้าหากว่าท่านใดยื่นอุทธรณ์ไว้นะครับวันที่ 12 มิถุนายนท่านสามารถตรวจสอบผลการยื่นอุทธรณ์ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์ที่ใช้ลงทะเบียนหรือผ่านทางหน่วยรับลงทะเบียนก็ตามนะครับวันที่ 12 มิถุนายนนี้จะได้รับทราบผลกันแล้วนะครับถัดไปครับ 20 มิถุนายนครับสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐครับจะมีการจ่ายเงินเพิ่มอีก 200 บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับไม่ได้ทำบัญชีพร้อมเพย์ก็จะมีการเปลี่ยนมาจ่ายเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านรับเบี้ยความพิการอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับรับเบี้ยความพิการเป็นเงินสด แล้วก็ไม่มีบัญชีอะไรเลย จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเปิดบัญชีให้นะครับและไม่ว่าท่านจะได้รับจำนวนเท่าไหร่เดือนไหนก็ตามนะครับท่านจะได้รับย้อนหลังเดือนละ 200 ย้อนไปถึงเดือนเมษายนเลยนะครับข่าวสุดท้ายนะครับจะมาแจ้งเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนนะครับล่าสุดธนาคารกรุงไทยได้มีการแจ้งว่าถ้าหากว่าท่านใดมีความประสงค์จะเปลี่ยนรหัส 6 ตัวนะครับเดิมจะต้องไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยเท่านั้น แต่ตอนนี้ครับมีช่องทางใหม่แล้วครับท่านสามารถเปลี่ยนรหัส 6 ตัวนะครับที่ใช้กับบัตรประชาชนเนี่ยที่ตู้ ATM กรุงไทยได้เลยนะครับโดยถ้าว่าท่านใดนะครับอยากจะทราบขั้นตอนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ